วา้าวน้ำตกพี่น้องเลยไปบ่าว่วนไปถ่ายรูปประยุทธ์ด้ไหมเจ้าเนาะถ่ายรูปประยุทธ์ด้เนะาะไปถ่ายรูป,ปรถมันงามเลยสวยงามเอาไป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  <c oughs> ว้าวน้ำตกบ่าว่วนน้ำตกที่มาจากบนดาดฟ้าสบายดีบ่าว่วน โอ้คือบ่ายงามแต่วันนี้เอามาอนี่วิหนึ่งให้ไหล่สีผ้าบาอวนไปไี่น้องเอ๋ยมาอนี่บาผ้าบาอวนมากอยู่ห่างไอคอนสยามพี่น้องจะผ้าบาอวนไปพบและสัมผัสกับบรรยากาศมุ่มสูงทีบาอวนบอกเลยได้ว่าบอกเคย้มมากพี่น้องบาอวนอยากเห็นบอ่อยากเห็นสิ่งที่อยากมากที่สุดคือไม่อยากมาใสไอคอนสยามไอคอนสยามมาฟังนี่ฟังนี่ฟังนี่โอ้ล้ำตกงาม,มาบ่นี่บอกนี่เปิดประตูออกไปเลย

สูงขนาดนี้เลยบ่สุดสุดระเบ่นี่คือตึกซีสูงที่สุดในประเทศไทยเลยเบาะวนมีแต่ทองเลยฮะมีแต่ทองฝังนี้ฝังนี้หินด้านล่างกันหินด้านล่างบ่งเบาะวนงามว่ะ มาฟังนี่มาฟังนี่บรรยากาศของทางไอคอนสยามเป็นยังไงสูงกอดฮะสูงสูงสวยงามท้ามเจ้าอีดีเจ้าเรเคยมาอีดีบอกบอกเรเคยไลฟ์กับเราคอยถามเจ้านี่บ่เคยมาเลยเถฮะเคยมาเห็นว่าแล้วเป็นยังไงมาแล้วเพื่อจุดใจคือเก่ามวนมวนเอาฝากเลย พี่น้องเอ๋อยนี่คือบนตึกสูงสูงทีบาวบผ้าบาวอวนมานพี่น้องน,น,นี่คือห้างไอคอนสยามพี่น้องบนตึกสูงสูงนี้จะมองเห็นภาฤฤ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 มบรรยากาศมุมสูงทีบอกกันเลยว่าสวยงามประทับใจหลายๆลายคนกระยากมากนี่เลยบาวอวนว้าวโอ,โโอโ้ด้านล่างก็สิมีน้ำพุด้ยเห็นบ่น้ำพุทีอ่าเป็น นำผูเป็นตัวอักษรว่ามีไฟงมแรงเบาวเห็นเรือบอเรือน่ะโหเรือนาเป็นีนคือย้งม่ตื่นเตลยนเลยฮะอยันมามวนบ่ซ่นเลยถามอหลีมวนเยอะมวนมวนมวนอยู่ดิมาพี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 เฮ้ยนาเสื้อพป่นอย เบาอวนเพันกระดายไ้าผ้าจะมาวเด้อขอบใจคนที่จับกันเลยขอบใจหลายๆเด้อที่พามานั่นฟั <c oughs> งนี่กับงามเลยเบาอวนโอ,อ้งามบบงามบบ,าบาง,งามบเบาอวนขึ้นใจบ่ขึ้นใจแเราจะเลี้ยบังตึกบังนะักสูงกว่าน่ะจะท้องเลยนะฮะนี่จะท้องวนะเนี่ยจะเลี้ยบบังนะ่ะ ตอบว่าม mm ุม hmm. น mm ี่นี่มามุมนี่มุมนี่มุมนี่ฟังนี่มาอ้วนโอ้ยคอยกัอยังไงเจ้าเห็นมุมที่สวยมุมง่ามเลยพูนเจ้าเลี้ยวออกไปลานนอกเหมือนมาอ้วนคอยอับยังไงเจ้าเบิ้งคอยอยังงเจ้าเห็นมุมสวยๆง่ายกว่ากับผ้าจะมากนอกจากนี้แล้วที่นี่นะเห็นตึกนะเป็นห้างที่ควบคู่กับตึกเนี่ย เพิ่งเห็นตึกสูงใหญ่เลยป่าวัติพ่นเดี๋ยวเราลุ้งไปด้านล่างกันไปหรือว่าสิเบิงบ่งบรรยากาศบ้านบนก่อนจะคอยไปด้านล่างเบิ่งบรรยากาศกันบึงกันเนาะเอา้าวท้ายลุงก,กันเจ้าพี่น้องเอ๋ยพี่น้องบาวโบกับที่ว่าผ้าบาอ้วนมากเนาะพี่น้องเนาะอยากให้นบาอ้วนได้เห็นได้หูบรรยากาศของสถานที่แห่งนี้คือสถานที่ที่บาอ้วนไฟฟันอยากมาก อยากมาเห็นอยากมาพบอยากมาพอนาไปน้องเนาะนี่คือแม่น้ําเจ้าพระยาพี่น้องเลยแม่น้ําเจ้าพระยาถือว่าเป็นแม่น้ําสายหลักเป็นแม่น้ําที่มีความสําคัญเป็นสายเลือดของคนเมืองไทยของคนกรุงเทพที่ไหลผ่านนาะพี่น้นองจากทั้งเหนือสวรรค์อยู่นครสวรรค์ลงไปปากอ่าวไทยตรงปากไปน้ำเจ้าพระยาตรงปากปากน้ำพี่น,น้องสุดประการ ฟ้าตระวนจะมองเห็นตึกนะ,ะหะนุะ่น King Tower มหานครฟ้าทุ่สูงนั่นงตระวนเลยวิวที่สูงที่สุดเลยใช่สีทองเป็นโรงแรมเนี่ยนะโรงแรมตึกย Unique Tower หุ่นทางของตระวนเล้โอ้โหเป็นโรงแรมเป็นโรงแรมพี่น,อน้องเอ๋ย ป๊ดไปจยางไบาร<า>บ่าวอ้วน้มวนฮะต้องอดจะขี่เรือไปนั่นขี่อะได้บ่น่ะเรือใหญ่เลยต,ต้องจองตัวจองบัตรดิโอ้ต้องจองบอกบอกมูเดี๋ยวนี้มากเลยมูเฮ้ยมาเลยมากเลยว่ะจีมากเลยมูคนได้จังมากมามเที่ยวได้ไอคอนสยามมายากเวลายากอยู่อนยังไงบ่เคยมากาากว่ายากนะเพี่น้องเนาะเป็นครั้งแรกของบ่าวอ้วนที่ได้มาส่วนตัวบาบมเองนะกะที่ว่าผ้าบาอ้วนมากเนาะ ทุกท่านเนาะการยาายไปบัวหัวในผู้ได้เห็นเส้นทางชีจะมานะ้องพี่น้องเนาะเบิ้งตามผู้เบิ้งตามคลิปคนอื่นพี่น้องกับที่ว่าตื่นเต้ยนยุตื่นเต้นแต่บอกเคยมาจากเถื่อนยอดว่าตัวเองนั่นแหละมาบผถือนะหรือว่าบอก,กาสมากกับวาใดที่เพี่น้องเนาะเมื่อน,นี้บ่าวบวกกับเป็นแนวทางไอ้บาวอ้วนไใ้มาเห็นมาสักพักแล้วอีกบรรยากาศหนึ่งหวังว่าบาวอ้วนเครื่องสมัครเครื่องสิถือใจนะบบัวอ้วนเนาะไปแป้งล้างกัน เดี๋ยวบาบูสิตัดภาพลงไปด้านล่างเลยน้องี่น้องเนาะเพราะว่าจากภาพด้านบนแล้วไปเบิ่งภาพบรรยากาศตุ้งนานนำแม่จะม่นำจับพระยะที่สวยงามและนาตื่นเต้นอีกบรรยากาศหนึ่งไฟปราวัติไปทางล่างกันไปทางล่างกันพี่น้องเลยโอ้ยพี่น้องเลยคนกันที่ว่ามาหมากน่าหลายตาดิไปย่าเขาไปด้านนี้ เป็นยังไงเจ้าฮะกระจกบอลยังอ่ะเพิ่นกระจกบอลจังหวะเนี่ยไปไปไป